สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านะอา เอฟ ซี แม่ครัวสุขูสุคนนะคะพี่น้องเนาะ วันนี้แม่ครัวได้เดินทางลงมา วัดแล้วเด้อค่ะพี่น้องที่สำนักสงฆ์ปู่สี่ศูนย์ มาเฮ็ดบุญนะคะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดบุญ <coughs> ตอน มาจังหันเช้าเขาเจ้าเอิ้นภาคอีสานว่ามาทำบุญตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อแม่ครัวรู้สึกว่าจะบ่ค่อยดีปานใด อาการกะค่อนข้างจะเป็นหวัดหนักหรือว่ามีไข้อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะแม่นสิเป็นจังไดแม่ครัวกะสิลงตัวเลขแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะมื้อนี้ อาการกะคือพ่อมา วัดได้แม่ครัวก็เลยมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาหลายคนถามหาหลายคนถามถึงว่าหยัง หน่วยล่างของคนชัยภูมิ แม่ครัวก็สิค่อยๆลงไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่อยๆลงไป <coughs> ตัวเลขแนวทางทุกตัว ลงให้ทุกอาจารย์ลงให้ทุกสำนักเพราะว่าอย่างที่พี่น้อง อาการาซาในจักหน่อย เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ศาลา สำนักสงฆ์ปู่สี่ศูนย์กำลังสร้างเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากทำบุญ มีโอกาสบ่ได้มาเฮ็ดบุญ ผู้มีโอกาสได้มากก็ถือว่าดีผู้บ่มีโอกาสก็ ฝากมาทางแม่ครัวได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเปิดดวงปู่สี่ศูนย์ก็ถือว่าสร้างศาลา เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซอยปูอ่ะ เปิดดวง <coughs> หนึ่งคน ซ้ำกับสร้างศาลา ช่วยกันหนึ่งคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากจองเหรียญ เหรียญพระศรีวลี กับหลวงปู่ทวด จองกันเข้ามาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จองหนึ่งชุดเปิดดวงฟรีหนึ่งรายชื่ออ่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขของไผ ตัวเลขของ หลักหน่วยล่างของคนชัยภูมิ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หน่วยล่างของคนชัยภูมิงวดที่ผ่านมาหลุด งวดนี้สิเป็นจังไดเฮามาเบิ่งกันต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปดูด้วยกันค่ะพี่น้องว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นสิเป็นแนวใด เอาค่ะ <coughs> บรรยากาศลมแรงมากพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องลมแห้งบ่ พวก ลมแรงมากเลยค่ะ มื้อนี้บ้านแม่ครัว มื้อวานกับมื้อก่อนนี่รู้สึกว่าเป็นฮ้อนๆขึ้นเด้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เป็นลมแห้งๆ บ้านพี่น้อง เอฟ ซี เป็นจังไดน้อ เอา รายงานบรรยากาศแต่ละมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ เว้าหลายใหญ่ห่างเพิ่นว่าเทิงเว้าเทิงไอเทิงสืบขี้มูกเมียเด้อแม่ครัว <laughs> เสียงว่ามันไปไปล่ำมาเนาะพี่น้องเนาะแม่ครัวไปล่ำมาแต่ซ้ายก็เสียงแหบเสียงแห้งแล้ว <laughs> เอ้าเสียงแหบเสียงแห้งกันยังบ่ไหวที่จะลงตัวเลขให้พี่น้อง คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะมาดู หน่วยล่างของคนชัยภูมิ เดินมาดีดีพี่น้อง เดินมาดีดีเดินมาตลอด อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาบางหันแม่ครัวลงเป็นคลิปแรกพันรูด งวดนี้เฮามาเบิ่งต่อว่า หน่วยล่างของคนชัยภูมิ งวดที่ผ่านมาบางหันห้าหกเจ็ด หลุดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลุดไปเอาหลุดเท่ากับตามต่อ ตามต่อคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่งจะหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าหลุดต่อกันสองถึงสามงวดแม่ครัวก็จะบ่ลงให้เพราะว่าเฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเสียเงิน <coughs> เมื่อกี้นี่แม่ครัวอ่านคอมเมนต์มื้อเช้านี่ เพิ่นอ่านคอมเมนต์ว่า สองตัวมาตัวหลักสิบบนของแม่ครัวลงล่ะบ่ แม่ครัวลงแต่ตองงวดพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวลงแต่ตองงวดพุ่นแล้ว เออเดี๋ยวถ้าบ่เห็น ถ้าบ่เห็นก็ถ้าเบิ่งแม่มือใดแม่มือมือแม่ครัวสรุปคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่เห็นถ้าเบิ่งมือแม่ครัวสรุปคลิป ควายตัวนี้มีลูกตัวพี่น้อง <coughs> คำว่าสรุปคลิปนี่ เห็นทุกเซียนเห็นทุกอาจารย์เพราะว่าแต่ละอาจารย์นี่สิเอาไปร่วมกันเอาไปร่วมกันแล้วจะออกมาเป็นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันที่ยี่สิบหก มื้ออื่นวันที่ยี่สิบเจ็ด <coughs> แม่ครัวสิประกบคู่บนให้แม่ประจิตแม่ยะโสและก็น้องเอวาเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นแม่ครัวสิประกบคู่ให้ <coughs> อันหลายคนถามถึงอีกอาจารย์หนึ่งคือของไผ อาจารย์สุพีเดี๋ยวแม่ครัวสิลงตอนเช้านี่เด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์สุพี เอ้า <coughs> มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของ เว้าหลายใหญ่ห้างแม่ครัวกับบ่ อาการกับบ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> คนชัยภูมิ หลักหน่วยล่างของเพิ่นคลิปต่อไปผู้ใดเคย <coughs> ว่า ผู้ใดเคยตามหวยซองบาทเดียวเด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปสิเป็นหวยซองบาทเดียว โอ้อันนี้ก็ค่อนข้างแม่นคือกันเด้อพี่น้อง แม่นคือกันหวยซองบาทเดียวนี่ตัวเดียว เด่นตัวเดียว วิ่งมาตัวเดียว อันนี้ หวยซองบาทเดียวนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเคยตาม ช่องแม่ครัวสิเห็นว่าหวยซองบาทเดียวนี่ ก็ถือว่าดีคือกันเด่นมากค่อนข้างแม่นพี่น้องเพราะว่าตัวเดียวไม่ปักหลัก อ่ะ มาเบิ่งของ <coughs> หน่วยล่างของคนชัยภูมิ <coughs> วันที่หนึ่งเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นมาที่ศูนย์หนึ่งสอง อันนี้เอาไปปักหน่วยล่างเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เอาไปปักหน่วยล่าง ห้ามขึ้นบนเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยล่างอย่างเดียวศูนย์หนึ่งสอง เอา ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเพิ่นก็เดินมาดีดีดอกเดินมาเง่าเง่าตัวละพี่น้องคุณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามงวดที่สิบสี่ผันมาหลุด งวดแม่ขั้วลงพี่น้อง งวดที่สิบสี่ขันมาหลุดอ้างวดที่สิบห้าเฮามาเบิ่งต่อกันไปว่า หวยซองบาทเดียวโอ้ หน่วยล่างแม่นๆโอ้ย สถิติหน่วยล่างของคนชัยภูมิเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะเดินต่อหรือไม่ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ศูนย์หนึ่งสองอ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขทุกตัว ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งไว้พิจารณาเบิ่งไว้ อ่ะเอาไปติดหลักสิบ ของ อ่าของอาจารย์ใหญ่ๆดังๆเด็ดๆที่เพิ่นบ่เคยหลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาไปติดหลักสิบอันนี้เป็นหลักหน่วยล่างโดยเฉพาะอ่ะแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งพี่น้อง สำหรับหน่วยล่างของคนชัยภูมิ อ่ะมักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่ะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ